ตอนนี้เราก็อยู่ที่พาร์ค สีลมนะครับนี่ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นไปรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับซึ่ง บันไดที่จะลงตีห้าห้าสิบถึงเก้าโมงครึ่งจะเป็นบันไดลงบันไดขึ้นจะเป็นเก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับพาร์ค สีลมนะครับให้ดูแบบบรรยากาศเนี่ยเห็นไหม Open Now พาร์ค สีลมโอ้มีแบบว่าร้านคงร้านค้าอะไรเยอะแยะเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองไปแบบ ลองดูซิว่ามีอะไรน่ากินหรือเปล่าอ๋อ อันนี้คือด้านล่างนี้มันเป็นอะไรอะ ด้านล่างมีหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่ว่ามีแต่ด้านบนหรือเปล่า ฟู้ดแลนด์ open ยี่สิบสี่ชั่วโมงบอนชอนเดลิควีนนะครับมีเอ่อบูธมีร้านท่านพ่อมี ดี เอช แอล นะครับมีลาล่ามี อะไรต่างๆนานาแบบหลายอันอยู่อ๋อเดี๋ยวลองไปเดินดูว่า จะมีอะไรแบบน่าสนใจ เผื่อว่าว่าเราก็กินข้าวอะไรอยู่ในนี้ไปเลยนะจบๆเนาะ อืม อันนี้คือแบบว่าที่ตึกพาร์ค สีลมนะครับ อยู่ชั้นอันนี้คือเราลงมาชั้น บี หนึ่ง อันนี้ไงมีบอนชอน สีลม อ๋อ บอนชอน ร้านเดลิควีน อ๋อเนี่ยร้านเดลิควีนร้านท่านพ่อ เดลิควีน ร้านอะไรนะที่เขาอันเนี้ย ที่เขาแบบว่าแถม <laughs> มีแบบปืนฉีดน้ำอ่ะอ๋อร้านบูธ อันนี้บูธ ดี เอช แอล อ๋อด้านในนั้นคือเป็นแบบของฟู้ดแลนด์นะครับ หมดแล้ว เนี่ยมันก็จะแบบอ๋อมันแบบไม่ได้ใหญ่เนาะ ก็ประมาณเนี้ย เนี่ยแล้วก็ร้านชา ด้านนึงก็เป็นฟู้ดแลนด์เหรอ ไปเดินย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าน่าจะอยู่ฝั่งทางทางด้านโน้นเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ บอนชอนบอนชอนโอ้วันนั้น <laughs> วันนั้นกินแบบไก่ บอนชอน เยอะมาก ไก่เขาก็ทอดอร่อยอยู่โอ้ยเดี๋ยวลองเดินดูนี่ไก่บอนชอนฝั่งนี้มีอะไรเฮ้ยมีแบบจุดนั่งพักผ่อนด้วยอ่ะ เจ๋งจัง อ๋อฟู้ดแลนด์อันนี้ก็คือเป็น ชั้นใต้ดินคือเป็นแบบเนี้ยมีร้านประมาณนี้เนาะ ล่าล่ะ แล้วก็เป็นฟู้ดแลนด์หมดเลย นี่ขายของกิน ของฟู้ดแลนด์ เราไปดูชั้นบนดีกว่า มีประมาณนี้ อันนี้คือแบบว่า ชั้นใต้ดินนะครับชั้นใต้ดินชั้น บี หนึ่ง นะเดี๋ยวไปดูชั้นที่แบบอยู่ชั้น หนึ่งดีกว่า เอ๊ะ มีร้านอะไรบ้างนะ พาร์ค สีลมนะครับ ก็เดินเดินไปดู เดินดูไปเลย แล้วคนไม่ค่อยเยอะเนาะ ทุกคน เดินไปพร้อมกัน มีอะไรกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้คือขึ้นมาที่ชั้นหนึ่งนะครับชั้น G ชั้น B ชั้น G อะนะ อันนี้คือเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็เป็นแบบว่าจับตุ๊กตานะหนึ่งร้อยบาทนะครับ อืม บลิงบลิง อ๋อมันก็จะแบบมีเล็กๆน้อยๆเนาะด้านในด้านนู้นคือตึกยังไม่เปิดเลยบางจุดก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการเนาะ นี่ ร้านปังสยามก็มี เดี๋ยวเราออกไปด้านโน้นหน้าดีกว่า เหมือนมันไม่มีอะไรแล้วปะ เขายังไม่ได้ เปิดหมดปะอู้ คาเฟ่คาเฟ่ ด้านนึงเป็นร้านกับข้าวกับปลา อ๋อร้านกาแฟ กับข้าวกับปลาอ๋อเขามีแบบหลายชั้นนะเนี่ย มีมามานั่งพักได้ นั่งชิลอากาศแบบ <laughs> อากาศข้างนอกก็ร้อนมากเลยนะทุกคนแต่ว่าข้างในเย็นเย็น อ๋อนู่นมันมีแบบว่าชั้นบนเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าด้วยเนาะนู่นนั่นนู่นนู่นเดี๋ยวเราต้องไปทางนู้นนะเพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า อู้ดูบรรยากาศข้างนอก <laughs> แดดแบบเผามาก แต่ตาย นี่ด้านใน ด้านไหนอู้นั่น ด้านบนก็มีร้านข้าว เดี๋ยวลองเดินดูแต่ว่า บางร้านก็อาจจะยังไม่ได้เปิดให้บริการเนาะ ไปลองดูด้านนี้สิ อ๋อร้านกับข้าวกับปลา ร้านกับข้าวกับปลา ร้านอาหารสเวนเซ่นด้วยครับอุ้ยร้านสเวนเซ่นทุกคนหมดแล้ว โอ้ยชั้นนี้หมดแล้วอะอุ้ยแต่ก็น่ากินอยู่นะอุ้ยสเวนเซ่นเก้าสิบเก้าบาท หมดแล้ว ลองไปดูฝั่งหนูดีกว่าเผื่อจะมีอะไรเพิ่ม <laughs> อันนี้เปิดตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มเลยอะ เฮ้ยนี่ไงมัน นี่นี่นี่ด้านข้าง อ๋อเดี๋ยวลองขึ้นไปดูด้านนี้ อ๋อ อุ้ยเขามีแบบบางอันเขาก็เขียนว่า open ยี่สิบสี่ชั่วโมงบางอันเขาก็บอกว่ามันจะเป็นโซนแน่เลย โซนยี่สิบสี่ชั่วโมงกับโซนเอ่อ หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืน ตอนนี้เราลองแบบ เดินขึ้นมาฝั่งนี้ดู เออ ยังเปิดแต่ว่าอาจจะยังเปิดไม่ได้แบบครบทุกโซนอ่ะนะ พาร์ค สีลม แต่ตึกอลังการอยู่นะทุกคนอยู่ตึกสวยด้วยอ่ะ ว้าขึ้นมาด้านนี้แล้ว <laughs> มีอะไรเปิดหรือเปล่าอุ้ยด้านนี้ไม่มีเปิดอ่ะ อู้ อุ้ยตึก สวยจัง คือเป็นกระจกหมดเลยอ่ะ สามารถเห็นด้านนอกได้หมดเลยพาร์ค สีลมนะครับ อยู่ติดกับ บี ที เอส เลย โอ้ดูสวยมากเลยคือมันแบบ มันดูอลังการเพราะว่ามันเป็นกระจกไงทุกคนแล้วก็มันก็เห็นแบบบรรยากาศโดยรอบสวยงาม นี่ สาธุโอ้โห สวยมาก เขาทำเป็นแบบ เป็น ไม้ๆเนาะนี่ เป็นแบบว่าเสา ด้านบนก็คือเป็นเหล็กนะแล้วก็ตรงกลางก็เป็นไม้แล้วก็ด้านล่างก็เป็นเหล็กอย่างเงี้ยนะ เอาไม้เป็นหนึ่งต้นมาทำเลยสวยมากเลยอะทุกคน อลังการมาก ตรงนี้ก็เป็นแบบ จุด นั่งพักผ่อน อ๋อก็คือมานั่งพักได้แต่ว่า no food นะฮะ ห้ามกินข้าวนะ นี่ทุกคนชั้นบนนะมันมีแบบว่าร้านแบบทองสมิธแล้วก็ The Coffee Club นะฮะ เนี่ย บี ที เอส ศาลาแดงให้ตรงไป อันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เรามาตรงนี้นะแล้วก็เนี่ยชั้นนี้ก็จะมีเอ่อทองทองสมิธแล้วก็ The Coffee Club อยู่ตรงนี้เนี่ยมีสองร้านแล้วก็เดี๋ยวเราเดินออกไปทางนี้เพื่อที่จะไป บี ที เอส กันดีกว่า อืมอันนี้ร้านอะไร กาแฟ อ๋อร้านกาแฟ โอ้ อุ้ยเป็นแบบว่าร้านน่ารักน่ารักอยู่นะก็คือแบบว่าอ๋อมีแบบว่าชาร์จบงชาร์จแบตอะไรเงี้ยได้ด้วยเนาะ เออน่ารักมาก <laughs> มีชั้นบนอีกไหม ยังมีชั้นบนอีกเหรอ อันนี้คือนี่ทางนี้ไปทำ บี ที เอส อ๋อด้านนี้ก็มีร้านข้าวนะฮะอันนี้ตอนนี้เราอยู่ชั้น L เขาบอกว่ามันเป็นชั้น L ร้าน น้ำ หาหนิง อุ้ย อุ้ยร้านน่ารักอยู่นะ หาหนิง เป็นแบบองุ่นไซมัสคัต ปั่นอย่างนี้เหรอ ร้านผัก โอ้ หาหนิง ด้านนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อ ด้านนี้ เหมือนร้านแว่นเลยอ่ะ อ๋อเป็นร้านแว่นนะครับ แล้วก็อุ้ยนี่คือแบบด้านบนเขาเขายังเหลืออีกเยอะแยะที่แบบยังไม่ได้แบบเปิดให้บริการเนาะ เดี๋ยวนึงดูพื้นที่เขา เยอะมากเลยนะเดี๋ยวถ้าแบบเปิดครบครบนี่น่าจะแบบฟินมากเลยทุกคน เดี๋ยวเรารอแบบตอนที่เขาเปิดครบครบเราก็มาอีกทีหนึ่งเนาะ นี่เต็มเลย ร้าน ส่วนมากแถวนี้เป็นร้านกาแฟร้านแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ชั้น L ร้านแว่น ร้านน้ำ หมดแล้วชั้นบนไปเดี๋ยวลองขึ้นชั้นบนดู ขึ้นไปเรื่อยๆเรา <laughs> มาเดินเล่นนะไปเดินเล่นข้างนอกไม่ได้ต้องเดินแบบในห้างในตึกอะไรเงี้ยแล้วเพราะว่าข้างนอกแดดร้อนมาก ไปเดี๋ยวลองเดินดูว่าข้างบนเขาขายอะไรอีก นี่จากชั้น L นะครับเรากำลังเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ชั้น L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  แล้วชั้นอะไรต่อไปชั้นอะไร อู้อู้ อันนี้ก็มีของขายอยู่นะอันนี้ชั้นสอง ตรงนั้นไม่มี เหมือนเขาแบบ ยังไม่ครบอ่ะเนาะยังเปิดไม่ครบเนาะ อันนี้เป็นโซน ก็เหมือนแบบจะมีการจัดเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปอะไรอยู่แต่ว่าร้านค้าก็คือเตรียมตัวแบบเนี่ยกำลังเตรียมตัวกำลังทำอยู่นะแต่ว่ายังเปิดไม่ครบซิสเลอร์วิมีซิสเลอร์ด้านบนด้วย <laughs> กินซิสเลอร์ได้เลยนะเนี่ย ก็คือสเต็กแล้วก็ เป็นแบบ อันนี้นะ สลัดเนาะ สลัดบาร์ ซิสเลอร์ อู้ เนี่ยสลัดบาร์แต่ว่าเรากิน เรากินแบบกาแฟกินอะไรมาแบบ สองแก้วแล้วว่ามันก็อิ่มน้ำแล้วอ่ะทุกคน ซิสเลอร์อยู่ชั้นสอง คือแบบ น่าจะมีร้านเปิดอีกเยอะอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบว่ายังไม่ยังไม่ครบเนาะ เนี่ยแต่ว่าก็จะมีร้านแบบประมาณนี้ที่เราพามาเดินดูเนาะ มันก็เป็น บี ที เอส น่าจะสูงสุดเท่านี้ปะ เพราะว่ามันไม่มีแล้วอ่ะด้านนี้ก็คือไม่มีอะไรเปิดแล้วอ่ะ เดี๋ยวบอกมีบันไดเลื่อนขึ้นอ่ะขึ้นไม่ได้แล้วทุกคนเนี่ยหมดแล้ว เขาไม่ได้ให้ขึ้นละ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราก็จะเดินออกไป บี ที เอส แล้วก็ไปเดินเล่นอีกฝั่งนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ที่ชั้น L นะครับชั้นที่เป็นแบบทองสมิธแล้วก็อื่นๆมันจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าเนาะนี่เดี๋ยวเราออกไปทางนี้ ไปเดินรถไฟฟ้ากันดีกว่า เราโอ้ร้านอาหารญี่ปุ่น มันต้องเปิดเองใช่ไหมอ๋อเปิดเอง <laughs> โอ้นี่ไงพาร์ค สีลมนะครับแล้วคือตรงนี้สวนสาธารณะเขาสวยมากเลยนะ มีแบบที่นั่งพักผ่อนอะไรเงี้ยต่างๆแบบเยอะแยะมากมาย ก็เปิดอ๋อมันจะมี บางโซนโซนเนี้ย โซนเนี้ยจะเป็นโซนที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เห็นไหมเนี่ยเขาเขียนแบบ open ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่าโซนออฟฟิศอาจจะเปิดประมาณหกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับแต่ว่าโซนนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถที่มาท่องเที่ยวได้เลย มาช้อปปิ้งได้เลยนะครับตอนนี้เปิดแบบบางส่วนแล้ว นี่อันนี้คือ ที่จุดที่แบบว่า เดินขึ้น รถไฟฟ้าได้นะฮะ เขาจะบอกว่าตีห้าถึงห้าตีห้าห้าสิบถึงเก้าโมงครึ่งจะลงเก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนจะขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเดินต่อไปแบบรถไฟฟ้า อันนี้ก็จะเป็นแบบตึกพาร์ค สีลมที่เราพามาชมในวันนี้นะครับทุกคน หลังจากที่เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาถึงตรงแบบตึกพาร์ค สีลมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อนะ พาทุกคนไปดูบรรยากาศกันต่อแบบว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่คือ ถนนวูตรงแบบด้านหน้าของตึกพาร์ค สีลม เขาทำแบบจุดเชื่อมต่อดีมากเลยนะเนี่ย ไม่มีแบบว่า เอ่อความแบบ มันมันเสมอกันอะแล้วก็กลายเป็นว่าจากทางเท้านะครับ แล้วก็เข้าไปในพื้นที่ของเอ่อตึกเนี่ย ก็คือแบบว่าไร้รอยต่อเลย <laughs> พาร์ค สีลมนะครับ นี่เลย